ครับในสัปดาห์นี้นะครับครูเซฟก็จะพาเด็กๆเนี่ยมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อของแขนกัน ด้วยอุปกรณ์ที่หาง่ายๆในบริเวณบ้านของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาฝึกพัฒนากล้ามเนื้อแขนกัน ไปอบอุ่นร่างกายก่อนเลยดีกว่านะครับ ไปเลย ตอนนี้ครูเซฟก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีขวดน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า เด็กๆต้องพยายามนะครับ แบมือแล้วก็วางขวดน้ำไว้บนมือแบบนี้ก่อนนะ เวลาทำนะครับ เด็กๆจะต้องจับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วยกขึ้นเข้าหาตัวเอง ขึ้นลง ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ เอาค่อยๆทำไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยครับ เด็กต่อไปนะครับ ครูเซฟก็จะเพิ่มความยากในการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแขนของเด็กๆนะครับ ด้วยการ เปลี่ยนจากการใช้สองมือเป็นการใช้มือเดียวนะครับ เด็กๆแบมือมา เอาขวดน้ำมาให้บนมือ สำหรับเด็กๆอาจจะหนักนิดนึงนะครับ การใส่น้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวของเราเองเลย ว่าเราต้องการจะใส่ระดับไหน ถ้าต้องการฝึกให้แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ต้องเพิ่มจำนวนนะครับ เพิ่มปริมาตรของน้ำเข้าไป อ่ะ อันนี้ครูเซฟสาธิตให้นะครับ ด้วยการใส่น้ำมาแค่ครึ่งขวดนะ อ่ะ เอามือวางไว้แล้วหน้าไปพร้อมกับขาของตัวเองนะครับ ในลักษณะนี้นะ อ่ะ แล้วยกขึ้น อ่า ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากให้เป็นเส้นตรงขึ้นมาเลย ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง สิบครั้งนะครับ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว ทีนี้เรามาสลับด้านเป็นด้านขวากันบ้างนะครับ ด้านขวานะ อ้าว พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยครับเด็กๆทีนี้เดี๋ยวเราการออกกำลังกายเนี่ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ควรจะควบคู่ไปกับการฝึกสมองในด้านอื่นๆด้วยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านความคิดนะครับ ไอ คิว อี คิว แล้วก็สมรรถภาพทางด้านร่างกายไปด้วย สำหรับวันนี้เนี่ยครูเซฟก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ก็อย่าลืมสวมใส่แมสให้เรียบร้อย เห็นไหมครับว่าครูเซฟออกมาข้างนอกเนี่ยครูเซฟยังต้องเตรียมแมสเลย ครูเซฟสอนเสร็จก็ต้องใส่แมสกลับไปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ครูเซฟขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ